เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปรีวิวห้องนะครับ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าห้องผมมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็ใช้อุปกรณ์ตัวไหนบ้าง ไปรับชมพร้อมๆกันเลย เริ่มจากอุปกรณ์ตัวแรกนะครับ เป็นคีย์บอร์ดนะครับ ชื่อว่ารุ่น Ducky Year Dog Edition นะครับ ตัวนี้ Limited Edition มีแค่ สองพัน ตัวในโลกเท่านั้นนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น Wireless นะครับ Logitech เก้าร้อย ใช้ สอง ตัวนะครับ แบตหมดก็สลับกันใช้เรื่อยๆ ส่วนจอย Gaming ก็เป็นของ Razer Wolverine นะครับ มีไฟ อาร์ จี บี ในตัวด้วย ส่วนหูฟังผมใช้ เอ็ม เอ็ม เอ็กซ์ สามร้อย นะครับผม ส่วนไมโครโฟนนั้นจะเป็น Rode ยู เอส บี Condenser นะครับ ส่วน figure ที่คุณเห็นอยู่นี้เนี่ยเป็น figure ของงาน Prime One นะครับ เป็นงานปั้นจากเกม The Witcher นะครับ ตรงนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น นะครับ โดยประมาณ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบสะสม figure ที่มาจากเกมครับ ไม่ว่าจะเป็นงานปั้นงานชุด collector นะครับสำหรับผมนี่ถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับ ส่วนมุมตรงนี้ก็จะเป็นมุมของเครื่องคอนโซลนะครับ มีแทบทุกเครื่อง มีทั้งที่ตั้งโชว์กับที่ไม่ได้เอามาตั้งโชว์ให้ดูนะ และที่เป็นไฮไลท์สุดๆนั่นก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ของผมเอง มาดูว่าเครื่องนี้มีอะไรบ้างไปรับชมกันเลย เครื่องนี้นะครับ สเปคก็คือ ซี พี ยู ไอ เก้า Gen เก้า นะครับ การ์ดจอ สองศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับ แล้วก็แรม สามสิบสอง กิกบัต สี่พัน นะครับผม แล้วก็ทั้งชุดเนี่ย ทั้งเครื่องเนี่ยจะเป็นชุดน้ำของ Bit Power นะครับ เคสเป็นของ เคสเป็นของ Corsair Cosmos นะครับผม ซึ่งราคาที่รวมคร่าวๆหมดทั้งเครื่องนะครับ ราคาเกือบ สามแสน บาทนะครับ มาดูในเรื่องของ sound card กันดีกว่าครับ ตัวนี้ผมใช้ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถเปลี่ยนชิปเสียงได้นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ส่วนเก้าอี้นะครับเป็นของ Corsair Road to Warrior นะครับ ตัวนี้นั่งสบายมากนะครับ ส่วนที่นอนนะครับผมก็ติดไฟไว้รอบๆนะครับสำหรับเล่นเกมหรือว่าดูหนังก่อนนอนนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียสายตา ส่วนมุมนี้นะครับก็จะเป็นมุมของตู้ figure นะครับส่วนมากจะเป็นงานชุด collector ครับ มาจากหนังบ้างจากเกมบ้างนะครับมีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหมื่นนะครับในตู้นี้นะครับต่อชิ้นนะครับผมใครที่ใจรักก็สามารถหามาสะสมกันได้นะครับ โดยของพวกนี้ส่วนมากผมจะสั่งนำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ หรือสั่ง pre-order จากร้านในไทยประมาณนั้นนะครับ ส่วนไฟที่เห็นอยู่ตรงกำแพงนะครับ นี่คือไฟ Nanoleaf นะครับ ไฟนี้สามารถปรับแต่งได้หลากหลายรูปแบบทำให้ไฟมันวิ่งตามจังหวะเพลง หรือว่าไฟมันวิ่งตามจังหวะที่เรา custom ส่วนตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ถึง หมื่นแปดพัน บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิด test ให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไงไปรับชมกันเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวนะครับผมยังมีของอีกหลายอย่างหลายชิ้นที่ไม่ได้เอามาโชว์นะส่วนหนึ่งก็คือ อ่าที่วางมันไม่พอนะครับก็ไว้วางไว้นอกห้องนะครับหรือ ส่วนมากที่เราเห็นในคลิปนี้ก็จะเป็นของที่ผมใช้ประจำนะครับหรือว่าเป็นไลฟ์สไตล์ที่ผมอยู่กับมันบ่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีทุกคนครับ